สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็จะมา รีวิวสกุชชี่สองชิ้นนะเพิ่งแค่เพิ่งเริ่มสะสมนะคะชื่อของแล้ว เป็นโดนัทค่ะ มี ball chain ด้วยนะ ball chain ขึ้นสนิม เก็บไว้หลายวันแล้วมันก็จะขึ้นสนิมนะคะ ต่อมาจะเป็น นี้ นะคะ นี่ เดี๋ยว มันพองมันจะมันจะจะ มันยืดได้ไกลมาก นะคะ เพิ่งเริ่มสะสม นี่นะ
ต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆวันนี้แบบว่า
กลัวมืดไปไหมอ่ะ นะคะ
ถ้าเป็นเป็นอาหารนี่ก็เผ็ดร้อนมากอะเผ็ดมากอะ
ค่ะวันนี้หญิงก็ลาไปก่อนกับสกุชชี่สดชิ้นนี้นะ
นะคะวันนี้ เป็นแบบว่า
เป็นโดนัทกับ อะไรไม่รู้
และมีความเข้มข้นมาก